เบิ่งหนังเบิ่งละครและสอดแจ้งจ่างป่างเพิ่นว่า ตอนยังบ่ทันได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ยามคุยกันเนี่ย โอ้ย จั่งแม่นมันม่วน ตาใส บ่ฮู้จักในการที่สิหลับ แต่ว่าพอมาฟังเทศน์ปั๊บเนี่ย มันแปลกอยู่เด้ อาตมาก็แปลกใจอยู่ว่า เอ๊ะ เป็นหยัง เวลาเฮาฟังยาคูเทศน์เนี่ย มันคือกล่อมให้หลับดีแท้ บ่ว่าแต่โยมเด้อ อาตมาก็เป็นคือกัน เพราะฉะนั้นต้องระวังยักษ์หลับใหล เป็นหยังฮู้จักบ่ว่า เวลาฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย มันจึงเฮ็ดให้เฮาหลับได้ เพราะมันเป็นความสุข คนเฮาถ้ามีความสุข ญาติโยมสู่ผู้สู่คน มันสิแสดงออกอยู่สองทาง หนึ่ง กินข้าวแซ่บ สอง นอนหลับดี นี่คือสิ่งที่บ่งบอกให้เห็นถึงความสุข ถ้าผู้ใดกินข้าวแซ่บ แสดงว่า โอ้ สุขภาพร่างกายมันสมบูรณ์ มีเหื่อมีแฮง จึงว่าเวลาเฮาถามกันเนี่ย เป็นจั่งใด กินข้าวแซ่บบ่ ถ้าแม่นผู้ใดถูกถามว่ากินข้าวแซ่บบ่ ตอบชัดถ้อยชัดคำว่า โอ้ย ข้อยเนี่ยจั่งแม่นกินข้าวแซ่บ กินอิหยังก็แซ่บ ถ้าตอบจั่งซี้เนี่ย แสดงว่ายังสิอายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกกับหลานได้อีกโดนอยู่ แต่ว่าถ้าผู้ใดถูกถามว่าเป็นจั่งใดเจ้ากินข้าวแซ่บบ่ ตอบเสียงอ่อยๆ บ่เต็มปากเต็มคำ โอ้ย ข้อยนี่จั่งแม่นกินอิหยังก็บ่แซ่บ มันเบื่ออาหาร ถ้าตอบจั่งซี้เนี่ย แสดงว่ามอเลยเด้หั่นน่ะ มออีหยัง หนึ่ง มอหมอ สอง มอเมรุ มอหมอเนี่ยมันพอแก้ไขเด้อ แต่ว่าถ้ามอเมรุเนี่ยโตไผโตมันเด้ ดังนั้นกินให้มันแซ่บ อาตมาจึงบอกท่านเจ้าคณะอำเภอว่าอย่าฟ้าวรับศีลแปดเด้ ให้โยมเพิ่นกินข้าวลงทานให้เบิดซะก่อน จึงมารับศีลแปด เพราะอยากให้เพิ่นกินข้าวให้อิ่มๆ กว่าสิมาฮอดมาถึงวัดเนี่ยมันบ่แม่นธรรมดาเด้ ดังนั้นกินข้าวให้มันแซ่บ นอนคือกัน นอนให้มันหลับดีๆ คนเฮาถ้านอนหลับดี หัวถึงหมอนนอนหลับโลด นั่นแสดงว่ามีความสุข ดังนั้นมื้อนี้มาฟังเทศน์เจ้าคณะจังหวัดอุบลเด้อ ผู้ใดอยากหลับก็หลับโลดเด้อ หลับเบิดนี่แฮ่งดี ดีจั่งใด ดีที่ญาติโยมมีความสุขติล่ะเนาะ หลับโลดเด้อ ถ้าบ่อายอาตมาเด้อ ให้ระวัง ยักษ์ใจลอย ก่อนสิมาฮอดนี่โอ้ยมันบ่แม่นสิมาได้ง่ายๆเด้ ครูบาอาจารย์เพิ่นกว่าจะจัดพิธีอย่างนี้ได้ คิดแล้วคิดอีกปรึกษาหารือครูบาอาจารย์ปรึกษาหารือ ท่านนายอำเภอปรึกษาหารือท่านนายก คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อทายก เฮาสิเฮ็ดจังใดเฮาสิปฏิบัติจังใด ส่วนงานต่างๆกว่าจะมีวันนี้ได้ บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อ ดังนั้นอย่าใจลอย ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านแล้วเอาให้มันคักๆอาตมาได้ยินคุณหมอสุชาดาเล่าเว้าว่างั้นบอกพูน สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสอดแจ้งคุณ สิแม่นของค่อยๆบอก เอาโลด ตั้งจิตตั้งใจมาปานนี้แล้ว อย่าใจลอย ยักฝอยยักคุยแข่งยักพูดเหตุบ่มี เพราะว่าจังไดจังไดก็เกรงใจท่านนายอำเภอเกรงใจท่านนายก เกรงใจท่านเจ้าคณะอำเภอเพิ่น หรือเกรงใจพระอาจารย์แท็กเพิ่น ดังนั้น อาตมาสิเทศสู่ฟัง ว่า งานที่เกิดขึ้นวันนี้ ทำไมเราจึงจัด เป็นอย่างครูบาอาจารย์เพิ่นจึงจัด เพราะเพิ่นอยากให้พวกเฮาได้ของดี ของดีที่ว่านั่นคืออีหยัง มันมีคำโบราณอีสานบ้านเฮาเพิ่นเว้าไว้ บอกว่าชีวิตของพวกเฮามันต้องเตรียมอยู่ตลอด เพิ่นเว้าจังซี่ คันสิเที่ยวทงกวงให้หาห่มบังหัว คันสิไปทางไกลไทยถงให้มีพอ คันสิเที่ยวทางเวิงให้หาทิ้งบังใหญ่ คันสิขึ้นต้นไม้ให้หาทางปองลง คันสิไปทางหน้าให้เหลียวหลังเบิ่งสากร คันมาเลิกเถิดเท่าเศร้าถอนยาสุไป เที่ยวทางเวิงเหิงหลายมันสิคำมั่วแต่กินหมักว่ามันสิสาบดอกคำทาง มื้อนี้ ครูบาอาจารย์เพิ่น ท่านพระอาจารย์ผู้เป็นเจ้าอาวาส เพิ่นให้พวกเฮาเตรียมโต เตรียมคุณงามความดี เตรียมบุญเตรียมกุศล เป็นหยังเพิ่นจึงอยากให้พวกเฮาเตรียมบุญเตรียมกุศล เพราะคุณงามความดีเพราะบุญกุศลน่ะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งพวกเฮาขาดบ่ได้ เพิ่นจึงบอกว่าคันสิเที่ยวทงกวง ให้หาห่มบังหัว เฉพาะประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ย มันตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ที่จัดงานมื้อนี้เพราะเพิ่นต้องการให้พวกเฮา ได้เตรียมห่มบังหัว เป็นหยังเพิ่นจึงให้เฮาเตรียมห่มบังหัว คนเมืองอุบลเป็นเมืองนักปราชญ์เพิ่นเว้าจังซี่ ฮอดห่มจิกยังสิได้ส่วยหลัง ฮอดห่มหั่งยังสิได้ดอกส่วยหน้า ฮอดห่มหว้ายังสิได้ดอกส่วยคิง เที่ยวทางท่งแดดวอนเที่ยวทางดอนแดดไหม้ ให้เจ้าถกขาไวๆและให้ฟ้าวหาฮ่ม เนี่ยท่านเจ้าคณะอำเภอสิรินธร ท่านพระอาจารย์ พชภพสติสัมปันโนเพิ่น ต้องการให้พวกเฮามีฮ่มบังหัว ฮ่มที่ว่านั่น มีอีหยังแน่ อันนี้ฟังให้ดี ฮ่มที่เพิ่นอยากให้พวกเฮามี มันเป็นฮ่มสำคัญที่สุด ของมื้อนี้ล่ะ เพิ่นสร้าง พระพุทธรูป เพิ่นสร้าง พญานาคราช เพิ่นสร้างท้าวเวสสุวรรณขึ้นมา เพราะเพิ่นต้องการให้พวกเฮามีที่พึ่ง ที่พึ่งทางจิตทางใจ มันเป็นฮ่มญาติโยมสุผู้สุคน ในบรรดาฮ่มทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย สิ่งของที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็เป็นฮ่มอันหนึ่ง เพิ่นจึงพาพวกเฮาจัดพิธีสมโภช ให้ได้มากินมาทานร่วมกัน ได้มาตุ้มมาโฮมกันเพราะเฮาสิมีฮ่มสำคัญเกิดขึ้น ฮ่มที่เว้านั้น เพิ่นแต่งเป็นกลอนไว้ ออกตนญาติโยมลองนับเบิ่งเด้อว่ามันมีจักฮ่ม ถ้าแม่นผู้ใดนับครบ แสดงว่าเป็นคนเต็มบาตร ถ้าผู้ใดนับขาดหรือว่านับเกิน เป็นคนบ่พอบาตรปานใดเด้อ สิฮู้จักว่าโยมมาฟังเทศน์ฟังธรรมมื้อนี้ มาบวชชีพราหมณ์มื้อนี้บ่เต็มบาตรกับมื้อนี้ล่ะ เพิ่นแต่งเป็นกลอนไว้จังซี่ ร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนอา ร่มเงาญาติเย็นสบายหายเงียบเหงา ร่มพ่อแม่เย็นสุขทุกบางเบา เกิดเย็นเกล้าเคล้าคลุกอยู่ทุกอย่าง ร่มอาจารย์กันเขาเกิดเชากล้า ร่มราชากันศัตรูให้รู้ขาม ร่มพระพุทธดับทุกข์ร้อนผ่อนลุกลาม ให้โลกสามเย็นชื่นกว่าอื่นใด นี่คือฮ่มที่ครูบาอาจารย์เพิ่นให้พวกเฮามี มีจักฮ่มออกตนญาติโยม อย่าตอบตัวเนาะ เดี๋ยวเขาสิฮู้จักว่าบ่พอบาท มีอยู่หกฮ่ม อาตมาตอบให้ซะ หนึ่ง ฮ่มไม้ สอง ฮ่มญาติพี่น้อง สาม ฮ่มพ่อแม่ สี่ ฮ่มครูบาอาจารย์ ห้า ฮ่มผู้ปกครองบ้านปกครองเมือง หก ฮ่มคือพระพุทธศาสนา เห็นได้ชัดเจนวันนี้ อาตมามาอำเภอสิรินธร มาตำบลช่องเม็ก ดีใจที่สุด เห็นฮ่มคือพ่อบ้านพ่อเมือง ท่านนายอำเภอมาเป็นประธาน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านนายกเทศมนตรี ผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เต็มอยู่ภายในบริเวณวัด เป็นตาหงึด อาตมานึกไม่ถึงนะ ว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มามากขนาดนี้ นี่ล่ะคือสิ่งที่ท่านเจ้าคณะอำเภอ ท่านเจ้าอาวาสวัดภูผักแพว เพิ่นต้องการให้เกิดความอบอุ่น ให้เกิดความดีงามขึ้นในสถานที่ตรงนี้ โบราณเพิ่นบอกว่า ผืนแผ่นดินหม่องใดก็ตามแต่ ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ไปนะ นั่นแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดมี ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง เพิ่นว่า ที่สำคัญมื้อนี้บ่แม่นธรรมดาเด้ ผู้ที่มานี่ นั่งอยู่เนี่ย บ่มีคนเลย อ้าว เทศน์มาดีๆ ได้มาบอกกันหน่อยว่าบ่เป็นคน มันสิได้ลงธรรมะได้อยู่ มาหาว่าข้าน้อยบ่เป็นคนจั่งใด นั่งอยู่นี่บ่มีคนเลย มีแต่อีหยัง มีแต่เทพบุตร มีแต่เทพธิดา เบิ่งติล่ะ นุ่งขาวห่มขาวเรียบร้อย มีหิริ มีโอตตัปปะ มีบุญกุศลที่สั่งสม คือจั่งกับเทพธิดา เทพบุตรจากสรวงสวรรค์ มันนั่งตุ้มนั่งโฮมกัน มันเป็นร่ม ญาติโยมสู่ผู้สู่คน เฮ็ดให้เฮาเนี่ยเกิดความอบอุ่น เกิดความดีมกดีใจ นี่ล่ะเพิ่นจึงบอกว่าเป็นฮ่มที่มีความสำคัญ แต่ฮ่มที่สำคัญที่สุดบัดนี้ คือร่มอันได้แก่พระพุทธศาสนา เฮาเฮ็ดพิธีกรรมอิหยังก็ตามแต่ สร้างพญานาคหรือว่าสร้างท้าวเวสสุวรรณขึ้นมา หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดก็ตามแต่ เพิ่นโยงใยไปถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เบิ่งแต่ท่านพระอาจารย์ผู้เป็นเจ้าอาวาสวัดภูผักแพว สร้างพญานาคราชแวดล้อมวิหาร ซึ่งประดิษฐานพระเจ้าใหญ่สมหวัง อาตมาถามเพิ่น ท้าวเวสสุวรรณจักตน เพิ่นได้มาประดิษฐาน สี่องค์สี่ตนพุ้นเด้ บ่แม่นของค่อยๆ เด้ อาตมาก่อนมาขึ้นเทศน์นี่ก็ยังทักทายกับท้าวเวสสุวรรณอยู่ ถามเพิ่น เห็นโยมเอาน้ำแดงน้ำเขียวไปถวายอยู่ โอ้ จั่งแม่นหมาน นี่คือสิ่งที่มันเป็นที่เพิ่ง เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ย เพิ่นอยู่เฝ้าวัด เฝ้าสถานที่ เป็นภุมมเทวดาก็มี เป็นรุกขเทวดาก็มี เป็นอากาสัตถเทวดาก็มี มันเป็นฮ่มญาติโยมสู่ผู้สู่คน เพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจว่าเป็นหยังหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบล หลวงพ่อเจ้าอาวาส เพิ่นจึงจัดพิธีสมโภช จัดพิธีพุทธาภิเษก บ่แม่นมาเสกพระพุทธเจ้าเด้ มายกย่องมาสรรเสริญพระพุทธเจ้า ด้วยการสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ นี่ล่ะคือความสำคัญของการจัดงานในมื้อนี้ เว้าแต่โดยย่อ บ่อธิบายให้ละเอียดว่านี่คือเรื่องที่หนึ่ง บัดนี้เมื่อมีการจัดงานสมโภชพุทธาภิเษก องค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้งานเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ญาติโยมไปงานใดก็ตามแต่ ให้ไปเบิ่งของสำคัญ ถ้ามีของสำคัญอันนี้แล้วเนี่ย ความขลังความศักดิ์สิทธิ์จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มีวัตถุมงคลอีหยังที่เกิดขึ้นเพิ่นสร้างถ้าแม่นมีองค์ประกอบ สิ่งสำคัญที่อาตมาสิเว้าเนี่ยบูชาไปไว้โลด แม้แต่ฝ้ายทุกเส้น ถ้ามีองค์ประกอบอันนี้เกิดขึ้นในมณฑลพิธี เอาไปไว้โลดมันขลังมันศักดิ์สิทธิ์ องค์ประกอบที่ว่านั่นคืออะไร ออกตนญาติโยมไปงานสมโภชวัดใดก็ตามแต่ให้ไปเบิ่งของสำคัญอันนี้ ก็คือ 1 เครื่องบวงสรวงสังเวยต้องดี 2 พราหมณ์ผู้ประกอบพิธีต้องพร้อม 3 ญาติโยมมานั่งแวดล้อมกันเป็นจำนวนมาก 4 มีคนช่วยบริจาคจตุปัจจัย 5 ผู้จุดเทียนชัยเทียนส่องธรรม เทียนเครื่องบวงสรวงสังเวยบูชา ต้องมีฤทธิ์มีเดช นี่คือสิ่งที่เป็นองค์ประกอบของการจัดงานสมโภชต้องมีของสำคัญอันนี้ มื้อนี้ ออกตนญาติโยมมาฮอดวัดภูผักแพวเฮาแล้ว เห็นหรือยัง ครบหรือยังองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ เครื่องบวงสรวงสังเวยต้องดี เห็นแล้วบ่เครื่องบวงสรวงสังเวย อาตมาถามท่านเจ้าอาวาสถามพ่อพราหมณ์ โอ้บ่แม่นธรรมดาเด้ เครื่องบวงสรวงสังเวยมื้อนี้เต็มยศ ออกตนญาติโยมถ้าผู้ใดบ่เห็นมื้อนี้เนี่ยโอ้ซวยไปตลอดทั้งศาสตร์เด้ เพราะเพิ่นจัดดีเหลือเกิน โยมดูนะเครื่องบวงสรวงสังเวย ต้องดี เห็นอยู่บ่มีอีหยังแน่เครื่องบวงสรวงสังเวยดีปานใด อาตมาไปงานสมโภชมาเนี่ยโอ้เพิ่งเห็นเครื่องบวงสรวงสังเวยเต็มยศมื้อนี้เด้ บ่แม่นของค่อยๆเด้เนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าเทพาอารักษ์พระภูมิเจ้าที่เจ้าถิ่นเจ้าฐานทั้งหลายทั้งปวงแม้แต่องค์พญานาคราชพญาเวสสุวรรณผู้เฝ้าองค์พระเจ้าใหญ่สมหวังหลวงพ่อใหญ่พระประธานภายในวิหาร ต้องปลาบปลื้ม โยมเห็นไหม เห็นแล้วฮู้จักบ่มีอีหยังแน่ในเครื่องบวงสรวงสังเวย นับเบิ่งเด้อ มีกล้วยจักหวี มีหมักมี่จักหน่วย มีหมักส้มมีอีหยังต่างๆบวงสรวงสังเวยดู เพราะนี่คือการจัดเครื่องบวงสรวงสังเวยที่ครบถ้วน สิบ่ครบจังได๋พุ่นมาจากกาฬสินธุ์พุ่นนะ อาตมาถาม อาตมาไปงานไหนต้องถามเครื่องบวงสรวงสังเวย ผู้ใดเป็นผู้จัด เพราะเครื่องบวงสรวงสังเวยเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นเบื้องต้น โยมไปดูเถอะ เวลาที่เจ้าใหญ่นายโตท่านจัดงานอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญ เพิ่นต้องเบิ่งเครื่องบวงสรวงสังเวยให้พร้อมที่สุด อย่าขัด เนี่ยเมื่อนี้ ทบทวน บ่หนักใจ เครื่องบวงสรวงสังเวยต้องดี พราหมณ์ผู้ประกอบพิธีต้องพร้อม พ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ต้องพร้อม เมื่อนี้ดีใจ พอบอกว่าเอ้าไหว้พระอาราธนาศีลแปดปั๊บโลด โยมแม่ผู้เรามาบวชชีพราหมณ์โอ้ยจังแม่นมีความพร้อม อาตมาจึงบ่ขัดบ่ขีนเราสิแปลอีกจัก30นาทีก็สินั่งฟังเราเด้ เพราะว่ามันพร้อม องค์ประกอบมันพร้อม เวลางานจังซี่เนี่ยอย่าไปขัดไปขีน มันสิบ่หมานเพิ่นว่า มันสิหากินบ่หมาน มีอีหยังลองซองลองซองไปนำกันโลด บางเราถามอาตมา แปลได้อยู่บ่คะน้อยว่าซั่นอาตมาพยักหน้าให้ อยากบอกเราเอาจัก30นาทีเด้อยายเด้อว่าซั่นแม่เด้อ เราก็ได้ส่ำนั้น มันพร้อมอย่างนี้เนี่ย ขลังอย่างโยมเนี่ยพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีต้องพร้อมพอพราหมณ์แม่พราหมณ์ทั้งหลายทั้งปวงมานั่งอยู่นี่พร้อม แม้แต่ท่านนายอำเภอยังพร้อมเลย อาตมาถามแต่นายอำเภอเด้ ท่านนายอำเภอมีเวลานะว่ามีอยู่ตลอดนะอยู่เพิ่นว่า คำหนึ่งที่อาตมาดีใจ บอกท่านเจ้าคุณเนี่ยมาไกลกว่าผมมา แสดงว่าโอ้เนี่ยพร้อมคักเด้ งานเนี่ยมันสำคัญอยู่ตรงนี้ พราหมณ์ผู้ประกอบพิธีต้องพร้อม ญาติโยมมานั่งแวดล้อมกันเป็นจำนวนมาก คือตุ่มห้อมกันสมัครสมานสามัคคีบ่ผิดบ่เลว มีอีหยังส่วนกันไว้ เนี่ยอาตมาเห็นภาพเนี่ยคณะสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ครบทุกรูปเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล อาตมาชอบมานั่งฟัง มานั่งแวดล้อมกันเป็นจำนวนมาก เนี่ยบ่มีผู้ใด บ่อ่อนซ้อนนำบรรยากาศของเมืองนี้ นี่พิธีขลังแล้ว มีคนช่วยบริจาคจตุปัจจัย ว่างั้น อาตมาฟังพราหมณ์ผู้เพิ่นเป็นพิธีกร เพิ่นได้ประกาศ โอ้ย ผู้นั้นก็มาบูชา ผู้นี้ก็มาบูชา มาทำบุญ ผู้ละ 50 ผู้ละ 100 ผู้ละ 200 ทำด้วยจิตศรัทธาญาติโยม เงินบาท เงิน 10 เงิน 20 ของญาติของโยมที่
ทำบุญด้วยจิตด้วยใจ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเย็น เงินเย็น เป็นเงินที่เป็นมงคลที่สุด ถึงสิบ่เป็นล้าน เป็น 10 ล้าน 20 ล้าน บ่เป็นหยังดอก แต่มันเป็นเงินเย็น เงินที่เกิดจากจิตใจเลื่อมใสศรัทธาของคน 5 บาท 10 บาท 100 บาท ก็เป็น
เงินที่ถือว่าสมบูรณ์ที่สุด นั่งฟังแล้วมันชื่นใจ ถ้าแม่นเงินไปหยาดไปแย่งไปขโมยไปลักเขามา มาเฮ็ดจั่งซี้นะ มันบ่เป็นบุญ แต่ว่าถ้าเงินที่มันเกิดจากความศรัทธาของเฮา 5 บาท 10 บาท บาทหนึ่ง
มันก็เป็นเงินที่
เป็นมงคล นี่ล่ะที่มีคนช่วยบริจาคจตุปัจจัยครบ ผู้จุดเทียนชัย เทียนส่องธรรม เครื่องบวงสรวงสังเวยบูชา ต้องมีฤทธิ์มีเดช โยมเห็นไหมวันเนี้ย พอเมือง ท่านอภัยวุฒิโสภากร ท่านนายอำเภอ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โต๊ะหมู่บูชา ตั้งแต่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสจุดเทียนน้ำมนต์ ซ้ำบ่หนำว่าหั่น โยมสุชาดา เชิญท่านนายอำเภอ จุดเทียนส่องธรรมอีก โอ้ ครบถ้วน ผู้จุดเทียนเครื่องบวงสรวงสังเวยบูชา ต้องมีฤทธิ์มีเดช ไผสิไปใหญ่กว่านายอำเภอ ในเขตอำเภอเนี่ย โอ้ย ครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ว่ายังขาดอย่างหนึ่งเด้บัด ขาดหม่องใด ผู้จุดเทียนชัย โอ้ อันนี้สำคัญเด้อ โยมให้เบิ่งดีๆ เด้อ ผู้ใดสิเป็นผู้จุดชัย ผู้ส่ำหนึ่งเนี่ยไปจุดเทียนชัยบ่ได้เด้ เทียนชัยนี่สำคัญมาก มื้อนี้ให้เบิ่งเด้อ ว่าผู้ใดสิเป็นผู้จุดเทียนชัย จักโยมสิเห็นหรือบ่ได้มื้อนี้ เพราะว่าเทียนชัยน่ะพุ้น เพิ่นเอาไปไว้อยู่วิหารพุ้นน่ะ กลางวิหารพุ้นน่ะ เพราะฉะนั้นโยมให้จอบเบิ่งเด้อ อย่าพลาดเป็นเด็ดขาดว่าผู้ใดเป็นผู้จุดเทียนชัย อาตมาวันนี้ก็ไม่ถาม บ่ถามเพราะว่าอยากให้ญาติโยมได้ลุ้นว่าผู้ใดสิเป็นผู้จุดเทียนชัย งานสมโภชงานพุทธาภิเษกเนี่ยการจุดเทียนชัย โดยเฉพาะเอกนะที่อยู่ในตู้เทียนชัยเนี่ยสำคัญที่สุด แต่ตามปกติ พระเถราจารย์ผู้มีพรรษาอยู่การสูงสูง ยิ่งอายุหลายๆเนี่ยแห่งดี ถ้าได้ลูก เป็นร้อยปีพรรษา10 70 80จังซี่นะ แห่งดีเด้ แต่ว่าถ้าบ่มีผู้ใดจุดอีหลีเจ้าคณะจังหวัดก็จุดได้อยู่เด้อ แต่ว่าบ่จุดดอก เพราะว่า อาตมาให้เพิ่นลุ้น อยากให้เพิ่นว่าผู้ใดสิเป็นผู้จุดเทียนชัย เทียนส่องธรรม ท่านนายอำเภอท่านจุดแล้ว เครื่อง
บวงสรวงสังเวย
ไปบูชาเดี๋ยวท่านนายอำเภอท่าน
นายก
แขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าภาพวันนี้ช่วยกันจุดได้ เพราะฉะนั้นญาติโยม วันนี้องค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างครบ เมื่อครบจังสี่ เฮาสิได้อีหยัง มองนี่ละมองที่ญาติโยมอยากสิฮู้เนาะ ขน้อยสิได้อีหยังขน้อยมางานสมโภช สิ่งที่โยมสิได้ อาตมาจะเทศให้ฟังฟังดีๆได้มองนี่ล่ะคือมองที่ญาติโยมอยากสิฮู้ว่าโยมจะได้อะไรวัดจะได้อะไร สิ่งที่สิได้ โยมฟังให้ดีนะ ได้เปิดห้าง ได้เห็นสาม ได้ตามสี่ นี่คือสิ่งที่เฮาสิได้เด้อฟังให้ดี ได้เปิดห้าง ได้เห็นสามได้ตามสี่ นี่คือของดีเด้อ อย่าไปตีเป็นเบอร์ได้ล่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าโอ้ยบ่แม่นงวดนี่บ่ว่าแต่บ่แม่นเด้ อันนั้นอาตมาบ่ฮู้จักนำเด้อ แต่อาตมาเว้าขออัดขอทำสู่ฟัง ที่บอกว่าได้เปิดห้างเปิดอะไรบ้าง หนึ่งเปิดวัดเปิดบ้านให้กว้าง สองเปิดเส้นทางแห่งบุญ สามเปิดความอบอุ่นให้กับจิตใจ สี่เปิดบันไดแห่งสวรรค์ ห้าเปิดสิ่งสำคัญให้คนได้กราบได้ไหว้ นี่คือได้เปิดทาง โยมเห็นชัดวันนี้เพิ่นเปิดวัดเปิดบ้านให้กว้าง โดยเฉพาะวัดภูผักแพ้ว ของพวกเฮาเปิดกว้าง เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเด้อเจ้าสิมาจากหม่องใดก็ตามแต่มาจากจิตทั้งสี่มาแล้วก็ขอให้มาที่ยังบ่มาก็ขอให้มา นี่คือการเปิดวัดเปิดบ้านของเราให้กว้าง เปิดอำเภอของเฮา ผู้ใดอยากมา มา บ่แม่นเฉพาะคนอำเภอสิรินธรเด้มาอยู่นี่ มาจากหลายอำเภอมาอยู่รวมกัน เพราะเพิ่นเปิดวัดเปิดบ้านของเพิ่นให้กว้าง ใจของเพิ่นกว้าง